วันนี้ครับต้องบอกว่าฟุตบอลไทยลีกเอาแบบว่า basic basic ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคู่หลักเนี่ยนะครับจะเป็นบุนเดสวันนี้ที่จะเอามาเปิดหัวเป็นคู่เน้นไว้ให้ทางนักคิดนะครับก่อนอื่นเลยครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของแจ็คอินไซด์ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานเมื่อวานได้เห็นกันไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาดูที่ไทยลีกก่อน3คู่วันนี้ไทยลีกครับเอาแบบว่า basic ก่อนนะครับนะไทยลีกคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางของเชียงรายวันนี้ครับนะที่พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์เกมที่แล้วเราได้เห็นแล้วนะครับการออกไปเยือนทางด้านของอาฮานอยครับในฟุตบอลอาเซียนนะครับผลงานไม่ดีเลยนะครับแล้วก็รูปทรงไม่มีแต่ทีเนี้ยนะครับกลับมาเตะในลีกแล้วนะครับมาเจอกับเชียงรายที่สภาพเชียงรายตอนนี้ครับตัวผู้เล่นตัวหลักเริ่มกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ววันนี้ดูจากโจทย์และ choice เงื่อนไขบุรีรัมย์จะต้องชนะขาดถึง2ผมบอกเลยว่าเกมที่ทางด้านของเชียงรายไปแพ้ให้กับการท่าเรือมาขาดลอยก็จริงเกมนั้นน่ะดาวรุ่งเยอะซะส่วนใหญ่นะครับแต่เกมนี้จะไม่เหมือนเกมที่แล้วและที่สำคัญเกมนี้เล่นในบ้านด้วยสถิติฤดูกาลที่แล้วนะครับก็แน่นอนนะครับคู่นี้ถ้าดูแล้วสูสีกันมากนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้บุรีรัมย์อาจจะชนะแต่จะไม่ขาดแล้วก็ลูกเกมวันนี้น่าจะแบบตึงๆเลยนะครับคู่นี้ผมมองว่า บุรีรัมย์ชนะได้แต่ไม่ขาดนะครับถ้าเชียร์บอลรองดีกว่านะครับหรือไม่ก็คู่นี้เชียร์ under ครับนะคิดว่ารวมกันไม่ถึง3ประตูส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางของราชบุรีครับที่จะพบกับทางด้านของ BG วันนี้ครับแนวรุกมาครบมาเต็มครับไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาเจชนาทิพย์แล้วก็ทางด้านของเจริญศักดิ์เองนะครับ ก็วันนี้ครับ BG นะครับต้องบอกว่าวันนี้ยกขุมกำลังมาเต็มเลยนะครับเกมที่แล้วพลาดท่าให้กับระยองนะครับลูกเกมเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าระยองครับแต่ว่าจบกันไม่ได้เองนะครับวันนี้มาเจอราชบุรีสภาพความพร้อมราชบุรีวันนี้ครับนักเตะชุดหลักกลับมาครบแล้ววันนี้ดูจาก choice มาแบบแปลกๆนะครับ BG ได้เปรียบเล็กน้อยครับผมบอกเลยว่าวันนี้ BG นะครับเจองานยากครับไม่ใช่งานง่ายจะมา เอาชนะนะครับราชบุรีในบ้านเนี่ยไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ผมมองว่าบอลคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงนะครับและที่สำคัญเนี่ยคิดว่าบอลคู่นี้นะครับน่าจะเปิดเกมแรกกันค่อนข้างมันนะครับคู่นี้ผมมองว่าโอเวอร์นะครับ